26 พฤศจิกายน 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ เช้าวันนี้ 8 โมงเศษๆเกือบจะ 9 นาฬิกาแล้วนะครับ นี่ก็มาเช็คดูสภาพใบทุเรียนต้นที่เรากำลัง เตรียมตัวที่จะเอาดอกนะครับสำหรับต้นนี้เราก็มีการหยุดให้น้ำและก็ให้น้ำมาเป็นระยะระยะ ทีนี้เมื่อเช้าๆขนาดนี้เวลาเรามาเช็คดูสภาพใบนะครับ ใบของเขา อยู่ในลักษณะลู่ลงมาแบบนี้นะครับนี่ดูภาพรวมนะครับ ใบลักษณะลู่ลงมาอย่างนี้แสดงให้เรารู้ว่าสภาพดิน สภาพการให้น้ำ เริ่มที่จะถึงเวลาให้น้ำนะครับ คือน้ำไม่เพียงพอ นะครับ เราก็จะมีการเติมน้ำลงไป การเติมน้ำของเรานั้นจะให้เป็นบริเวณภายในทรงพุ่มนะครับ คือการหยุดน้ำของเรานั้นเราหยุดมาได้ 4 วันแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเมื่อเรามาเช็คดูสภาพใบเป็นแบบนี้ เราก็จะให้น้ำไปอีก ในขณะเดียวกันภายในใต้ท้องกิ่งนั้นก็ยังไม่มีการตุ่มตาดอกออกมานะครับ มีเป็นบางจุดเท่านั้นที่ออกมานิดหน่อย ดังนั้น เมื่อเราดูสภาพใบประกอบ ดูตามช่วงเวลาดูตามสภาพลมที่จะเอื่อยมานั้น จึงถึงเวลาที่เราจะต้องเติมน้ำเข้าไปเพื่อ ให้น้ำนั้นเป็นตัวนำส่งในการที่จะกระตุ้นออกดอกนะครับ ส่วนที่สวนที่อื่นๆนั้นขณะนี้เขาก็คงจะออกดอกมาเป็นจำนวนมากแล้ว แต่ว่าต้นของเรานั้นอยู่ในช่วงที่เราจะเตรียมเอาดอก ปกติแล้วต้นนี้นะครับออกดอกเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมปีที่แล้วนะครับ อ๋อใช่ครับ ปี 66 นะครับ ปี 67 นี้ เราก็คาดหวังว่าน่าจะออกในวันที่ 5 ธันวาคมเหมือนกัน หรือไม่ก็อาจจะเลทออกไป เพราะว่าช่วงนี้ความหนาวที่บึงกาฬนั้นผ่านไประลอกหนึ่ง แต่ว่าไม่ถึงขนาดหนาวรุนแรงนะครับ เราก็ตามที่ดูพยากรณ์อากาศแล้วนะครับ ลมหนาวระลอกต่อไปก็จะมาในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน ไปถึงวันที่ 4 ธันวา อันนั้นน่าจะเหมาะสมนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะดำเนินการสปริงเกอร์น้ำให้บริเวณใต้ทรงพุ่มนี้ เพื่อเป็นการส่งเสริม หรือว่าเป็นการสนับสนุนในการ ชักนำการออกดอกนะครับ สภาพใบชุดสุดท้ายก็น่าจะได้ที่แล้วนะครับ คือแก่ เนี่ยเส้นกลางใบเขาจะเป็นลักษณะสีเหลืองๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีการลู่ลงมาอย่างนี้คือต้องการน้ำ การให้น้ำถามว่าให้นานเท่าใดนะครับ เราจะดูที่ดินเป็นเกณฑ์นะครับ ว่าดินชุ่มพอเหมาะเราก็จะหยุด ระยะเวลานั้นกำหนดได้ยากเพราะว่าแรงดันน้ำแต่ละสวนไม่เท่ากันนะครับ เราก็จะประเมินได้โดยการ ดูที่ดินประกอบนะครับ นี่ครับสภาพทั่วๆไป ตอนนี้ยังไม่มีลมเท่าไหร่นะครับ อีกประมาณสายๆน่าจะมีลม เมื่อเราสังเกตดูด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นว่ามีใบบางส่วนหล่นลงมาแล้วนี่เหลืองๆแบบนี้เนี่ยหล่นมานิดๆหน่อยๆเข้านี้นะครับ1 2 3ใบเนี่ยก็ถือว่าเหมาะสมที่เราจะเติมน้ำให้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเติมน้ำ ให้กับต้นนี้ต่อไปนะครับ เพื่อที่จะลุ้นเอาดอกต่อไปโอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ สวัสดีครับ